จบครบเรื่องงานครัว ทำกินทำขาย อิ่มอร่อยประหยัดไปกับช่อง Asia Food Secret ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secret นะคะ วันนี้ค่ะอุ๋ยก็จะพามาทำกุ้งซอสมะนาวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันก่อนเลยค่ะ เราจะใช้กุ้งค่ะ ครึ่งกิโลนะ อุ๋ยจะใช้กุ้งตัวใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ ให้เพื่อนนะตัดค่ะ แล้วก็ กรรไกรนะตัดเลยค่ะ และถอดกุ้งออกมาเลยค่ะ เสร็จแล้วนะ ให้เรากรีดค่ะ เส้นดำออกเลยค่ะ ให้เราผ่าหลังเอาเส้นดำออกทั้งหมดนะ แล้วล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยค่ะ ให้นำกุ้งค่ะ มาทุบนะ และสับค่ะ นี่ค่ะ ให้เพื่อนๆนะ สับเลยค่ะ และใส่เกลือค่ะ ครึ่งช้อนชานะ ให้กุ้งของเราค่ะ มีรสชาติออกเค็มอ่อนๆนะ ไม่ได้เค็มมากนะ ให้มีรสชาติค่ะ ไม่จืด แล้วก็ขยำเลยค่ะ หลังจากที่เราผสมเกลือเรียบร้อยแล้วเนาะ ให้ค่ะ กลับมาใส่ไว้ในตัวกุ้งเหมือนเดิมเลยค่ะ เมนูนี้ดูค่อนข้างที่จะดูยุ่งยากนะ แต่วิบอกเลยค่ะว่ามันอร่อยคุ้มสำหรับเมนูนี้เลยค่ะ เพราะส่วนตัวคิดว่าเวลาเราซื้อกุ้งตัวใหญ่ๆมา เวลาทานอะเอามาทอดอะมันมีความรู้สึกว่ามันแข็งๆไม่ค่อยอร่อยเนาะ อุ๋ยก็เลยคิดว่าถ้าเราเอามาปรุงรสใส่เกลือสักเล็กน้อยก่อน อุ๋ยก็คิดว่านะมันทำให้เมนูค่ะ ของเรานะ ดูอร่อยขึ้น ทานง่ายขึ้น แล้วก็นุ่มด้วยค่ะ เมนูนี้เด็กๆชอบมากเลยนะ จากเดิมที่กับกินกุ้งเป็นตัวมันก็อร่อยอยู่แล้วเนาะ แต่พอได้กินแบบกุ้งที่มีรสชาติอ่อนๆแบบนี้แล้วอะค่ะ ยิ่งจะติดใจเข้าไปใหญ่เลยค่ะ ใส่กุ้งค่ะ ลงนึ่งเลยค่ะ นี่ค่ะ เมื่อครบ7นาทีค่ะ กุ้งเราสุกแล้วค่ะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ บีบมะนาวรอเลยค่ะ หลังจากที่เย็นแล้วนะ ให้เรา ใช้กรรไกรเนาะตัดเพื่อไว้หางค่ะ จะได้ดูสวยงามนะ แล้วเราก็แกะออกเลยค่ะ ต้องรอให้เย็นนะ ไม่อย่างนั้นคือเขายังจะไม่แข็ง มันจะแกะยากนะ รอให้เย็นเลยค่ะ ค่ะโรยแป้งทอดกรอบนะ เทน้ำมันลงไปเลยค่ะ ค่ะ รอแล้วลงทอดเลยค่ะ เราจะทอดด้วยไฟแรงได้เลยนะ เพราะว่ากุ้งเราสุกแล้วนะ เราต้องการให้เขาเหลืองให้เร็วที่สุดค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็พริกทอดเลยค่ะ ส่วนหอมแดงค่ะ อุ๋ยก็เจียวไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ใครยังไม่ได้ทำนะ ให้นำหอมแดงค่ะ มาหั่นแล้วก็เจียวเลยค่ะ เทน้ำมันออกค่ะ เดี๋ยวเรามาทำซอสมะนาวกันค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำสะอาดค่ะ ให้เราใช้ไฟอ่อนนะ น้ำตาลทรายค่ะ รสชาตินะจะออกเป็นเปรี้ยวอมหวานค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะ ให้เป็นเปรี้ยวนะ เปรี้ยวหวานๆค่ะ ให้ใช้ไฟอ่อนๆนะ เราก็ชิมรสค่ะ เราก็จะได้ซอสมะขามแบบนี้แล้วนะ ให้เหนียวๆค่ะ เราจะตีนะ มันจะออกรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆค่ะ ใส่หอมเจียวลงไปเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้มีความหอมนะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วก็มาราดเลยค่ะ โรยหอมเจียวค่ะ ทานคู่กับหอมเจียวกรอบๆนะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ